การเดินทางสู่รัฐซาราวักของพวกเราในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทย และก็สายการบิน AirAsia ที่มอบตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับให้กับพวกเรานะครับ เราบินจากสนามบินดอนเมืองไปลงที่สนามบินนราธิวาสนะครับ แล้วก็ จะนั่งรถ ข้ามด่านผ่านแดนที่สุไหงโกลกเข้าไปสู่รันเตาปันจางของโกตาบารูนะครับ แล้วก็จะบินต่อจากสนามบินโกตาบารูไปสู่สนามบินที่คูชิงบนเกาะบอร์เนียวนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะ
ตอนนี้ผ่านด่านไทยเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเจอด่านมาเลอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ด่านมาเลอยู่ด้านโน้นนะครับ ด่านมาเลด้านโน้น กำลังจะเดินไปที่รถตู้ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินโคตาบารูแล้วนะครับ สนามบินโคตาบารู กำลังรอไฟบินไปคูชิงนะครับ รอไฟบิน ก็คือถ้าใครอยากจะประหยัดนะเวลาจะไปเมืองไหนๆเนี่ย ข้ามมาทางโกลกนี่แหละ แล้วก็มาสนามบินโกตาบารู อ่า เพราะว่าตั๋วเครื่องบินในประเทศมาเลเซียเนี่ย จะราคาถูกนะครับ ถ้าบินภายในเนี่ย แต่ถ้าเราบิน บินต่อเนื่องอ่ะ มันแบบว่าเชื่อมแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่รู้ ไปลง เค แอล แล้วไปโน่นไปนี่เนี่ย มันก็จะแพงกว่าหน่อยหนึ่ง อ่า นี่เป็นรองผอ.การท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับ เสื้อดำนะครับ ก็เป็นชาว เป็นชาวซาราวักเลยนะครับ ก็ไปกับเราด้วย
If you want to have drink outside, it's okay. If it's okay, then you can
It's departure over there. หลงใช่ไหม ลองไม่ได้ดูป้าย หลงครับไม่ได้ดูป้ายกัน <laughs> เดินกัน
Up to chalk and
เออ นี่นี่ <laughs> หลงครับหลง นี่ขนาด ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่ซาราวักแล้ว นี่คือสนามบินสร้างใหม่ใหญ่โตมโหฬารมากเลย ใหญ่กว่าสนามบินดอนเมืองบ้านเราอีก เดินไกลมาก ประมาณสุวรรณภูมินั่นแหละ อันนี้ถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้งัดเอากล้องจริงออกมา มาถึงก็ค่ำแล้วนะครับ ดึกแล้ว นั่งข้ามน้ำข้ามทะเลกันมา ฝนตก โชคดีผมเอาร่มมาเพราะผมรู้ว่าที่นี่ฝนตกตลอด อ้าว ไปไหนแล้ว กำลังข้ามไปที่รถเออ นี่นะครับ รถที่มารับเราเป็นรถบัสถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถกันแล้วนะครับ คนนำทีมเราอยู่ข้างหลังนะครับ
สวัสดีครับ
Thank you.
Ma'am, how about you? Okay.
กำลังจะนั่งรถออกจากสนามบินแล้วนะครับตอนนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับระหว่างทาง ที่จะเข้าเมือง
Okay. I don't use okay. All right, very good evening and welcome to Kuching. My best friend here, welcome home. <laughs> After many years, we meet again, yeah?
Yeah, yeah.
All right, um, I'm Margaret.
อ่า อันนี้รองผอ.
You can call me Maggie, you can call me Madam.
การท่อง เที่ยวของ
That's Mister Kyong. You can call him Uncle Kyong.
มาเลเซียนะครับ บ้านเขาอยู่ที่นี่
Uh, no matter what, okay? Um, you can call me Madam, very easy, yeah? All right, uh, first trip to Kuching.
Yes, yes, yes.
Yeah, you're so now in the city of Meow Meow. Yeah? Learn to meow for the next four, four days. We are going for a light supper and then we will check in at your hotel. Um, tomorrow, we try our best to return to Kuching because at the moment there is a boat race regatta at the river. Yeah. Last week we have the dragon boat, uh, Thailand took part. Some bo-, some, uh, boat rowers from, uh, Thailand came to row the boat. So this, uh, tomorrow is the last day. So hopefully we can catch a little bit of the boat race
อ่า
uh, for tomorrow. It's the last day of the boat race for two weeks.
พรุ่ง นี้เราจะได้ดูเขาแข่งเรือด้วยนะครับ เป็นการแข่งเรือ
So flight was good.
สัปดาห์สุดท้ายของที่นี่โดย มีมีประเพณีกันนะครับ
The flight good. Um, we use English, should be okay, yeah?
Okay.
I cannot speak Thai, I know. I love Thai food. So. <laughs> Oh, we have Thai restaurant here, so we just go for it. So food here is not very hot, not, not so spicy. Yeah, compared to um, in your country, uh, a little bit Chinese food. Okay, um, so sebenarnya tempat tak pergi ni is a totally Muslim.
Okay.
Will be open now, okay ya?
Uh, mungkin sebab kita ada Muslim.
Ayalah,
Ya.
nasib Kevin bagi tahu.
Ah, okay.
Ah, this nasib lah. Oh, he was telling me, I know where we are going.
ตอนนี้มากินข้าว มากินข้าวรอบค่ำรอบดึก
Speak Thai, so it's okay.
ยัง
You can explain.
ยังไม่เข้า
Okay.
ก็มากินข้าวกันก่อน
You can speak Thai.
Alright, good. Ayo, I'm so happy.
Ah.
Selesai tugas aku.
ลองเลือกดู
Tesi, uh, tesi peng kata kan? Ah, tesi peng.
เดี๋ยวถามพี่เขาได้ครับพี่เขาพูดไทยได้
Ah,
อ่า
พูดภาษาไทยได้ อ่า
พูด พูดไทยได้เหรอ
ได้คนคนคนโกลกครับ
อ้าวคนโกลกเหรอ
ครับ
อ่าโอเค
ก็
เรามาเจอเชฟที่เป็นคนโกลก ก็ออกมาต้อนรับเรานะครับ เป็นคนสุไหงโกลกก็เลยพูดไทยได้
มีโกลก
อันนี้เป็นไกด์เรา มื้อแรกที่นี่ก็สนุกแล้ว พอดีขอเพลงนี้ไป เป็นเพลงที่ผมชอบมากก็เลยให้ขอให้น้องเขาร้องให้ฟัง ชื่อเพลงว่าชินได
Yeah.
ขับร้องโดยซิตีนูอาริซา
Just about maybe in that time she's like she was twenty years old something.
Yeah, yeah, yeah. This time it's like uh, twenty, I think twenty-three.
Yeah.
Yeah. She started singing uh, when she was uh, fifteen.
Fifty
fifteen.
or fifteen.
Yeah, fifteen. So she's very famous in Malaysia, also in Brunei, Singapore, and Indonesia. In Indonesia, she's still number one.
Oh yeah.
Yeah. Up until now, she's still number one in Malaysia. Now she's now she's forty-three.
Ah.
Yeah.
Yeah.
Now by the end already twelve.